วอลเลย์บอลชายไทยทำได้แล้วนะครับ หลังชนะบาห์เรนไป สามต่อศูนย์ เซตรวด คว้าแชมป์ เอ วี ซี ชาเลนจ์ คัพ สมัยแรก และเข้าใกล้ วี เอ็น แอล ไปขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ สวัสดีครับ แฟนวอลเลย์บอลทุกท่าน วันนี้วอลเลย์บอลชายไทยแข่งขัน เอ วี ซี ชาเลนจ์ คัพ ในนัดชิงชนะเลิศ แข่งขันจบไปเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ ไทยนั้นหลังจากผ่านชาติต่างๆที่แข็งแกร่งมาได้นั้น นัดชิงนั้นเจอกับทีมชาติบาห์เรนนะครับ นัดนี้ไทยนั้นเล่นไม่มีผิดพลาดเลยสักนิดเดียว อาศัยความแข็งแกร่งของตัวเองจนเอาชนะไปได้ในที่สุดนะครับ ทีมชาติไทยนั้นเอาชนะทีมชาติบาห์เรนไปได้ สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ยี่สิบห้าต่อสิบหก ไทยนั้นก็เล่นระบบมีระเบียบวินัยเหมือนเดิมเลยนะครับ แต่นัดนี้ไทยนั้นโชว์ฟอร์มที่โหดมากๆ แม้ทีมไทยจะโดนนำอยู่หลายแต้ม แต่หัวใจนักสู้ก็ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ แล้วก็กลับมาชนะในเซตแรกในที่สุด แต่อีกพอสองเซตเป็นต้นมานั้น บาห์เรนเจอลูกหนักของไทย จนพ่ายไปในที่สุดนะครับ ไทยในเกมนี้ทั้งตบหนักทั้งรับเหนียว จนบาห์เรนไปไม่เป็นเลย หลังจากที่ไทยเอาชนะและคว้าแชมป์ ต้องชมผู้เล่นไทยทุกคนเลยนะครับ ที่เล่นอย่างเต็มกำลัง และขาดอีกคนหนึ่งไปเลยไม่ได้นะครับ คือโค้ชปาร์คที่แก้เกมสถานการณ์จนไทยคว้าแชมป์ไปได้ในที่สุด หลังจากที่ไทยชนะและคว้าแชมป์ไปได้นั้น ทำให้มีคอมเมนต์แฟนเวียดนามมีความสนใจอยู่ไม่น้อยเลยนะครับ เราไปฟังคอมเมนต์กันได้เลยครับ เอาแล้วนะครับผู้ชม เรามาเริ่มต้นด้วยคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลท่านแรกเลยนะครับ คอมเมนต์ท่านแรกเลย ขอแสดงความยินดีกับหนุ่มไทยที่คว้าชัยชนะอย่างน่าเหลือเชื่อ คอมเมนต์ถัดมาเลยนะครับ ไทยเข้าใกล้ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสี่ ด้วยใช่ไหม แล้วก็มีคอมเมนต์มาตอบกับด้านบนว่าต้องชนะ เอฟ ไอ วี บี Challenge ก่อนครับ คอมเมนต์แฟนเวียดนามต่อมาเลย เราต้องเรียนรู้วิถีไทยว่าล้มเหลวมาแค่ไหน ว่าท้อมาแค่ไหน ต้องยอมรับนักกีฬาไทยเลย คอมเมนต์ของท่านต่อไปเลยนะครับ คิดว่าจะสู้กับทีมตกชั้น วี เอ็น แอล ได้เหรอ คอมเมนต์ของท่านต่อมาเลยนะครับ มันเลิศมาก ปีหน้ามาเข้าเล่น วี เอ็น แอล และเอาชนะทีมชาติอื่นๆให้ได้นะ ฉันจะมีความสุขมากๆ คอมเมนต์ในความเห็นต่อไปเลยนะครับ ได้กล่าวว่าไทยเล่นมีระดับมาก คอมเมนต์ของคนต่อมาได้บอกว่า ไทยต้องสู้อีกกี่นัดเพื่อจะไป วี เอ็น แอล คอมเมนต์ท่านนี้ชมไทยใหญ่เลยนะครับ คอมเมนต์ของคนต่อไปเลย ไทยมันเกินคำบรรยายไปแล้ว คอมเมนต์เวียดนามคนต่อมาเลย เวลาของวอลเลย์บอลในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทั้งชายและหญิงมาถึงแล้ว ไทย อินโด เวียดนาม ยืนยันว่าอยู่ในระดับเอเชียแล้ว แม้เวียดนามจะสเต็ปแย่อยู่ก็ตาม แต่การเจอพี่อย่างญี่ปุ่น จีน เกาหลีใต้ ก็ไม่ต้องกลัวอีกต่อไปแล้ว คอมเมนต์แฟนเวียดนามต่อมาเลยนะครับ อยากจะหัวเราะเสียงดังๆ ความคิดเห็นต่อมาเลยนะครับ เพราะพวกเขาสมควรได้รับมันแล้ว คอมเมนต์ของคนต่อมาเลย หนุ่มไทยเก่งจัง ยินดีด้วย เตรียมเล่น วี เอ็น แอล ถ้าได้แชมป์ เอฟ ไอ วี บี นะ คอมเมนต์และความเห็นต่อมาเลยนะครับ ทีมชาติไทยเป็นพี่ใหญ่ของอาเซียนไปแล้ว คอมเมนต์ของท่านต่อมาเลยนะครับ ได้บอกว่าขอแสดงความยินดีกับหนุ่มไทย คอมเมนต์แฟนคลับเวียดนามของคนต่อมาเลยนะครับ เวียดนามอยู่เหนือกว่าไทย ช่างเป็นอะไรที่โหดแท้ ไปที่คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยนะครับ มันง่ายมากสำหรับไทยที่คว้าแชมป์รายการนี้ คอมเมนต์ของท่านต่อมาเลยนะครับ ได้กล่าวว่าขอแสดงความยินดีกับทีมไทย คอมเมนต์ของท่านต่อมาได้กล่าวว่า ฉันเป็นแฟนเวียดนามและบราซิล ดังนั้นฉันจึงเกลียดไทยและอาร์เจนตินามาก สองทีมนี้โชคดีเสมอเลย คอมเมนต์เวียดนามต่อมาเลยนะครับ ไทยคู่ควรกับมันแล้ว คอมเมนต์แฟนคลับเวียดนามต่อมาเลยนะครับ พวกเขาฟอร์มดีมาก พวกเขาแพ้ในซีเกม เพื่อดูให้พวกเขานั้นดูอ่อนแอเกินไป โดยที่พวกเขานั้นขาดทัวร์นาเมนต์สำคัญไป อย่างทัวร์นาเมนต์ระดับทวีป ที่พวกเขานั้นสามารถเอาชนะได้ วิสัยทัศน์ของพวกเขานั้นกว้างไกลจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาเลยนะครับ น่าทึ่งมากสำหรับไทยที่คว้าแชมป์รายการนี้ คอมเมนต์แฟนคลับเวียดนามต่อมาเลยนะครับ ได้กล่าวว่าไทยยังไม่ได้ดีอยู่เสมอเลย คอมเมนต์ท่านนี้บอกถึงศักยภาพไทยว่าเป็นไปได้ยากนะครับ คอมเมนต์ถัดไปครับ ไปวอลเลย์บอลระดับโลกยังยาก เพราะจีนเพิ่งตกชั้นมา ไปความคิดเห็นต่อไปเลยนะครับ หืม ถ้าคุณชนะทัวร์นาเมนต์นี้ คุณจะได้ไป วี เอ็น แอล ใช่ไหม มาที่คอมเมนต์คนต่อไปเลยนะครับ ไทยนั้นเป็นเจ้าราชาแห่งอาเซียน คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยนะครับ ได้บอกว่าขอแสดงความยินดีด้วยครับ ขอให้โชคดีกับการชิงแชมป์ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสี่ รักคุณตลอดไป คอมเมนต์และความเห็นต่อมาเลยนะครับ ได้บอกว่าเวียดนามยอมรับและจะพยายามให้มากขึ้น เพื่อจะเอาชนะไทยได้ในอนาคต คอมเมนต์ของคนต่อไปเลยนะครับ ไทยมีดีอยู่แล้วสมควรได้รับมัน คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลถัดไปเลย ยังคิดว่าสู้กับอินโดนีเซียได้ แต่ไม่คิดว่าจะแพ้ไทย ความเห็นถัดไปเลยนะครับ ไทยแลนด์เป็นแชมเปี้ยน ยินดีด้วยครับ ความเห็นต่อไปเลยนะครับ ซีเกมเวียดนามชนะไทยได้นะ จำได้หรือเปล่า คอมเมนต์และแฟนคลับเวียดนามของคนต่อมาได้กล่าวว่า ขอแสดงความยินดีกับทีมไทย ที่ทีมไทยนั้นค่อนข้างมีเสน่ห์เมื่อเวลาลงเล่น คอมเมนต์ท่านนี้ประชดนะครับ คอมเมนต์ถัดมา ฉันเบื่ออาหารไทยแล้วล่ะ ฮ่าฮ่า คอมเมนต์ในความคิดเห็นต่อไปเลยนะครับ ได้บอกว่า ยินดีด้วยกับหนุ่มไทย พวกคุณกล้าหาญมาก แล้วนี่คือความสำเร็จที่คุณคว้าแชมป์ได้ มาที่คอมเมนต์คนต่อไปเลยนะครับ ไทยเป็นแชมป์ เวียดนามนั่นคืออันดับที่สี่ ไปที่คอมเมนต์ของท่านต่อมาเลยนะครับ เวียดนามดูเอาไว้และเรียนรู้ต่อไปเพื่อพัฒนาให้ตัวเองเป็นแชมป์ในวันข้างหน้า คอมเมนต์แฟนคลับเวียดนามต่อมาเลยนะครับ ได้บอกว่า ปีนี้ทีมจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มาดีเลย คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลเวียดนามของคนต่อไปเลยนะครับ ได้บอกว่าไทยนั้นดีที่สุด แล้วนี้ก็เป็นคอมเมนต์สุดท้ายของแฟนวอลเลย์บอลเวียดนาม หลังจากที่ไทยคว้าแชมป์ เอ วี ซี Challenge ครับ ทีมไทยสมควรได้รับมัน มีทั้งฝีมือที่ดีและพัฒนาต่อไปได้ จบไปแล้วนะครับทุกท่านกับคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนาม มีทั้งความเห็นชมไทยมากมายเลยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชม และพบกันใหม่ได้ในคลิปถัดไปได้เลยนะครับทุกท่าน สวัสดีครับทุกคน